สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck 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 กันด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้นี่ครับผมก็ทาง RICHMAN SHOP ก็สามารถเติมผ่านทางเว็บไซต์กันด้วยผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวเว็บไซต์ของทาง RICHMAN SHOP โดยที่ใช้เวลาเพียงแค่
ใคร
สี่สิบวิเท่านั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอดูกันนะว่าจะเติมยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะอย่างแรกเราก็มาเข้าสู่เว็บไซต์
อะ ใคร ใครนี่ วะ
RICHMAN SHOP แล้วก็ล็อกอินนะครับผมโดยจะมีล็อกอินทั้งหมด สาม แบบมี LINE Facebook แล้วก็ Gmail นะผมแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บก็จะมีหลากหลายเกมให้เราเลือกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นเกม pubgmobile หรือเป็น อาร์ วี หรือเป็นเกมที่ทุกคนอยากจะเติมผมมีเยอะมากๆเลยนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะเติมเป็น pubgmobile ไอ ดี ไทยกันนะครับมี ไอ ดี ต่างประเทศด้วยนะถ้าเกิดใครที่อยู่ต่างประเทศนะครับในการเติมผ่านทางเว็บไซต์ก็คือจะถูกกว่าเติมผ่านทางแพลตฟอร์มทาง LINE แล้วก็ Facebook มากเลยนะทุกคนก็คือเติมง่ายด้วยผมเพียงแค่ใช้เลข ยู ไอ ดี นะครับในส่วนนี้ผมจะเติมเป็นพร้อมเพย์นะถือว่าสแกนง่ายมากเลยนะทุกคนแค่นี้นะทุกคนในการเติมผ่านทางเว็บไซต์ของทาง RICHMAN SHOP ถือว่าถูกมากๆเลยแล้วก็เร็วมากแล้วก็ง่ายด้วยนะทุกคนก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับเห็นไหมครับทุกคนผมบอกแล้วถือว่าง่ายแล้วก็ถูกมากๆเลยในการเติมผ่านทางเว็บไซต์ของทาง
สามคนเลย
RICHMAN SHOP นะครับผมถูกไวปลอดภัยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้องซ้อมหน่อยครับ
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะวันนี้ Let's go
เอ้า
เดี๋ยวเราลงโพชิกิกันนะพอดีเพื่อนเขาไม่ลงข้างบนกันทุกคน
เล่นฟ้าเรียงมัน
ยังไม่มีปืนด้วย
จบเลย
ไม่มีปืนด้วยนะโอเคผมก็ยังไม่มีปืนเลยนะ
เฮ้ยมีคนมาหา
น่าประเด็นคือเบอร์
บอดบอดบอด
น่าจะบอทนะโอเค
<coughs>
เอาตรงไม่ค่อยมีปืนเลยทุกคน
เฮีย
เจ โฟร์ นะนะเอ้ยข้างหน้ามีคนนะมาละ
ตาช้าผมเนี่ย
บอทเหรอเอ้ยไม่ใช่ละ อุ้ย โอ้โหกดผิดเมื่อกี้ไป
แต่ครับ
ไปกดเอียงหัวเฉยเลยทุกคน คอเคสคอเคสเมื่อกี้สเต็ปคอเคส <laughs> อะไรวะเนี่ย เกือบไปละ บูลลี่บูลลี่ เดี๋ยวเราฟาร์มมันก่อนนะทุกคนผมไม่มีลูกเขียวเลยนะช่วงนี้ โพชิงกิไม่ค่อยมีใคร ลงเลยนะ
I need a I need a muzzle.
หรือว่าเขาลงข้างบนกันหมด เดี๋ยวเรามาในส่วนคอนบนกันนะไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะ แต่น่าจะมีมั้ง หรือไม่มีแต่เพื่อนฟาร์มกันชิลมากเลยไม่น่าจะมีคนนะเนี่ยแต่มีศพอยู่ด้วยนะ ไม่มีใครเลยนะทุกคน แต่ว่าบ้านชุบเหมือน
ป้อมเห็ดมีเลยนะ
เพื่อนบอกแล้วครับบ้านป้อมเห็ดมีนะ
ใช่ เอาเคลียร์ระเบียงนี่ก่อน
เอาระเบียงก่อนดิครับระเบียงก่อน
เดี๋ยวผมทิมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เหมือนจะบ้านชุบน่าจะมีนะ
กำลังไป ระเบียงกี่ตัว
ตัวเดียวเห็นตัวเดียว
เหมือนจะอยู่ชั้นบนเลย ข้างในห้องนี้เหรอ
ไหนอะ
อ้าวนี่ไง
มีปะล่ะ
โอ้โหแอบเนียนมากเลยทุกคน
มามาที่
เหมือนจะอยู่ด้านซ้ายนะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงหิน
โซน
ดีนะรถเราข้างหลัง
ลงน้ำนะครับ เล่นยากฮะ
อยากวัดว่ะ
Attack the mark. Attack the mark.
มาเลยสโมองไว้ฮะ
เบอร์สามก็จะขับรถออกเดี๋ยวเราเราให้เบอร์สามนะผมว่าป้อมเห็ด
ฝั่งตรงข้าม
โอเคเขาลงมานะ เขาออกมาจริงด้วย แล้วว่าเหลือโซนซ้ายละ
ทิมเลยทิม ไหม
Watch out. Watch out.
ไอ้ไหนน็อกวะเมื่อกี้
เฮ้ย
前方に敵がいるよ。
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ยิงเผื่อนะเผื่ออาจจะโดนนะแต่ไม่โดนเหมือนนั้นขวาจะมีอีกเหรอ
ทิมเห็ดกับเพื่อนก่อนแล้วกันนะ
ไม่เห็นเลยฮะ เดี๋ยวผมต้องช่วยขวาก่อนนะทุกคน
เดี๋ยวนะทิมเห็ดกับเพื่อนก่อน เห็ดหมดปะ
โอเค น่าจะเหลือตัวเดียวละ
เห็ดหมดปะ
ผมยิงขวาน็อกสองซ้ายน็อกหนึ่ง
ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
ได้ได้ได้เดี๋ยวยิงให้ มาร์กใหม่ดิ
น่าวิ่งลงน้ำเอา น่าน่า
น็อก
สวย
มันมีไหนอีกอะ ตัวนี้เหรอ
น่าจะหมดแล้วนะ
ใช่พี่
ขาดหนึ่งอยู่ดีอะ
จะดึงเปล่า
ผมไม่เจอแล้วทุกคน
น่าจะไปถึง
ไม่น่าจะมีละ
แบ่งได้แบ่งได้ไม่เอาปะ
อ่าเพื่อนนะผมขอลูกเขียวหน่อยครับผมไม่มี
มันอยู่ไกลๆ
อันเนี้ย
ลูกเขียวเลย
กัน
ขอบคุณครับ
เฮ้ยใครยิงอีกแล้วอะ
Marked a location.
เหมือนจะบ้านชุบมีนะเพื่อนปะ
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น
บ้านชูบ้านชูบอบ้านชู มันยิงลั่นมาจาก
ต้องไปดูก่อนก็ได้
เหมือนบ้านชุบมีนะ
นี่ไงจักรยานชัวร์เลยนี่ไง
มอไซค์ผม
นี่ไง เนาะ
โอ้โห ประเด็นคือเขาน่าจะลั่นนะครับ
แล้วมันจะลั่นทำไมก่อนเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนมันลงมาแล้ว
ฮะ
ไหน
โอ้โหดูดิ <laughs> โอ้โหโดดมาอย่างนี้เลยเหรอ
ตายคาโลกไป
<laughs> เอางี้จริงดิ
เกินไปหรือเปล่า เร็วเร็วเร็วสาม
เดี๋ยวเราออกเลยแล้วกันนะทุกคน
จ้า
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไม่ขับรถนะคือประเด็นคือให้เพื่อนเขาขับบ้างนะไม่ใช่ว่าให้เพื่อนเขาขับบ้างสิ
เฮ้ยใครมีใครมีโล่อะของ
ต้องบอกว่า ผมขอยิงบ้างนะทุกคนคือประเด็นผมเป็นคนขับรถเนี่ย
ไม่มีเลยอ่ะ
แทบจะไม่ได้ยิงใครเลยนะถ้าเกิด
อืม
ซ้าย
สังเกตดูดีๆนะ เดี๋ยวเราทำเป็นแบบว่าไม่ขับรถก็แล้วกันนะทุกคนคือให้เพื่อนเราขับรถให้นะเราจะเป็นคนขับรถเองนะ ขอคิวบ้างแล้วกันนะตอนนี้
อ้าว ไม่มีเงียบ
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเป็นสายโค้ฟให้เพื่อนก็แล้วกันนะแบบเราจะไม่เป็นสายบวกข้างหน้านะ
ไปดู บ้านชุบ
Attack the mark. Attack the mark.
เพื่อนข้างหน้าเหมือนมีรถจอดเลยนะ
ใช่ใช่เฮ้ยคนเหลือเยอะแล้วนี่นะ
ระวังด้วยนะ
ไม่มีอะไร
ใช่ใช่ดู
มีมอไซค์จอดอยู่นะทุกคนอาจจะมีคนชุบกันอยู่นะ น่าจะมีนะผมว่า
ไม่มีเสียงเท้าเลย เอาเอารถสี่ไปเปล่า
เอ้ยโห
เปลี่ยนรถแบบ
Watch out! Watch out! พักก่อน
ฮัลโหลเพื่อนอ่ารถ
แม่บอกให้เธอ Attack the mark.
เฮ้ย
คูเป้ครับเพื่อนคูเป้มันขับไปแล้วไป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 
น้ำเห็นแล้วน้ำเห็นแล้ว ยิงจักรยานพี่ยิงมาแล้วจักรยาน
ไปเบอร์สองไป
โอ้ยมันลงเนินไปแล้ว
มันขับออกไปด้านขวาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหข้างล่างเต็มเลย
โอ้รถมันเต็มเลย
กลับก่อน
น้ำเห็นแล้วน้ำเห็นแล้ว
กลับอย่างนี้ก็ได้
เดี๋ยวเพื่อนต้องอ้อมซ้ายไปนะทุกคนไม่งั้นเราเล่นยากแน่
มันมันขี่ขึ้นไปเขาแล้วอะ
นั่นไงเจอละ โอเคน็อกหนึ่งนะ
จะระเบิดแล้ว
สวย
สวย
ข้างบนข้างบนมีเพื่อนข้างบน
น็อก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 แล้ว
ข้างบนเหรอ ตรงไหนนะโอ้โหขวา
น็อก
ข้างหน้าเราข้างหน้าเราเพื่อน
เลยนี่หว่าโหใกล้เลย หืมใกล้มาก
ข้างบนขึ้นพี่ขึ้นพี่
เดี๋ยวผมตัดตั้งโล่หลอกไว้ก่อนนะทุกคน เราตั้งไว้ตรงนี้นะ ให้เขาโฟกัสซ้ายไป
สองตัวนะระวังเดี๋ยวน้ำ
เดี๋ยวเราอ้อมขวาไปนะครับ
เดี๋ยวน้ำเข้าหลังให้
มันน่าจะเห็นละ โอเคน็อกหนึ่งนะครับ เขากลางโล่อยู่ตรงโล่เลย
เหลือตัวนึง อยู่ใกล้กันเลยเมื่อกี้
โอเค หมดตี้นะครับอันนี้ โอเค เดี๋ยวต้องรีบเก็บ โอ้โห นี่กำลังบอกเลยว่ารีบเก็บรีบออกนะ
เฮ้ยเอาตีใหม่มา
前方に敵がいるよ。
โอ้ครบเลยสี่ตัว
มาอีกตี้หนึ่งละ เพื่อนน็อกเลยด้วย
คานลงก่อนคานลงก่อน
อ่า เดี๋ยวผมต้องเอารถออกนะทุกคนถ้าเกิดเราเล่นตรงเนี้ย
พี่น้องไอ้นั่นแน่เลย
เราจะตันนะครับเราเล่นไม่ได้นะ
อย่าชิบหายแล้ว
เดี๋ยวผมต้องขับรถอ้อมให้เพื่อนนะ เดี๋ยวเก็บลูกเยอะๆก่อน โอเค ไป เราเล่นออตรงที่เดียวไม่ได้นะ ไม่งั้นคือถ้าน็อกอีก
อ้อม
ด้วย
คนนึงเนี่ย
ให้หน่อยดิ
ด้วย
เขา ชาร์จเราแน่นะครับ
ด้วยด้วย
พยายามหาหินเล่นไว้นะ แบบว่ายิงโคบเพื่อนไว้นะ ตรงนี้น่าจะได้อยู่
ตัวดึงดูดกระสุน
อุ้ย โอ้โห ไปเบิ้ลเฉยเลย โอเคน็อกหนึ่งนะครับ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งเอาเลย น้องหนึ่งแล้ว
มันมีสโมกตรงนี้เลย
Attack the mark.
โอ้กดนอนไม่ได้อ่ะโอ้ เศร้าดิ
ถ้าพี่นายอ่ะน้องเพิ่มนะ
มันสโมกโซนที่ผมจะยิงช่วยได้ด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห
น้ำโดนบ้านล็อกอ่ะตรงไหนเนาะคะ
เกือบไม่เห็นนะครับ อ่า ตรงโซนหินครับที่ผม mark เลยครับ
Attack the mark.
เหลือแค่บ้านเหลือแค่บ้านใช่ไหม
มีใน smoke อยู่ด้วยนะเพื่อน ใน smoke นะ
ไปมาดึงเพื่อนดึง เพื่อน
Attack the mark.
ตรงที่ผม mark มีนะ
หลังคาหลังคา หลังคา เรามันขับไปแล้ว
มันออกมันออกมันออก
ออกแล้ว
มันออกเหรอ โอเคโอเค
ไอ้เชี่ย เกือบกูตาย
อ้าว ออกไปละ
มันขับรถออกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำหาโล่ก่อน
น่าขับไปดึงเพื่อน
ไอ้เหี้ยไม่ปลอดภัยวะไม่มีโล่
บ้านนี้บ้านนี้ ตรงนี้ mark mark ตรง mark
Five minutes later.
เฮ้ยข้างหน้า
มาเนี่ยข้างหน้านี่อย่าอย่าทิมอย่าเพิ่งทิมนะเดี๋ยว
ข้างหน้า
โหเพื่อนอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
ข้างบนก่อนสติ
ผมอยู่ไกลกับเพื่อนอยู่นะ น่าจะอยู่บ้านเหรอ น่าจะโซน บนบ้านหน่อยๆนะครับ
น่าจะตีนี้แหละ
เดี๋ยวเรา อุ๊ย อยู่บ้านจริงด้วย เดี๋ยวผมขับอ้อมซ้ายไปนะ
น้อยหนึ่ง
น็อกน็อกน็อก
เราขับทิ่มไม่ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวเราล่วงแน่นะ
เฮ้ยใครเน็ตมา
ทุกคน
เอ้ยข้างบนมี
ขวา
นอกนะข้างบนไหน
โอ้นอนติ่มเลย
Watch out!
ตรงนี้พี่ โอ้
คุมไม่ได้แล้วด้วย
โอ้โหผมมองไม่เห็นเลย คือหลักๆเวลา
ตรงนี้อะไรครับ
ไหนอ่ะ
ตรงผมแนะนำนะ อันนี้คือ
ตรงที่ผม mark
ในนั้นแหละ
ถ้าเกิด
เลยอ่ะ
เวลาล้มมาอย่า mark ซ้ำนะ ถ้า mark ซ้ำมาเพื่อนจะมองไม่ค่อยเห็นนะ คนที่อยู่ไกลๆโคบให้นะ มันจะทำให้ไปบังศัตรูแทนนะ ประเด็นนะ
เมื่อกี้หน้าตัวหน้าน้ำเหยียบ
นี่ไง โอ้โหจริงๆผม
บอกเลยพี่พี่อ่ะ
เมื่อกี้ถ้าเพื่อนไม่ mark ซ้ำผมว่าผมน่า
เดิน
โอ้แล้ว
จะเห็นนะ
ไฟ
เหยียบไฟด้วย
หรือไม่มันก็แอบอยู่ใน smoke นะคือจริงๆ
อ๋อเยอะอีก
โอ้ชูไม่ได้ด้วยค่ะ
อ่ะถ้าเกิด ล้มมาผมแนะนำให้ mark แค่รอบเดียวนะ mark แบบว่า
ไม่ใช่ตีนี้
นั่นแหละ
อย่า mark ตรงแบบว่าตรงนี้มีคนนะ
ไอ้เนี่ย
ตรงข้างหน้าเรามีบ้านนะครับ
เดี๋ยวรถน้ำไม่สมประกอบเท่าไหร่อ่ะแป๊บนึงนะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหนอนเนียนต้นไม้เนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย เจอละ
พี่ดึงได้นะพี่มาเร็ว
โอ้โห ไม่ตาย
โอ้โหดูเลือดยุบดิ
โอ้โห น่าจะขาดเม็ดเดียวแน่เลย เวรกรรม
เธอเล่นเลยข้างบน
โทษเลยเพื่อน
ดึงได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เธอเล่นเลยข้างบนอยู่ต้นไม้
ฮะ
เดี๋ยวผมยิงให้แตกครับโล
ดึงไม่ได้อยู่ข้างบน
มันอยู่ตรงไหนแอนแอนนี่ดิ
ต้นไม้นะที่พี่เอายิงอยู่มีโล่ อะ
Attack the mark.
ไหนวะ
ไม่โดนเลย
ซ้ายมือ
ไหนอะ เดี๋ยวน้ำเทียมให้ไหนอะ
เนี่ยผมจะ mark อย่างนี้นะ
น่ะสโมกเห็นไหม
แทนที่จะ mark ซ้ำๆนะครับ
อ๋อเห็นละ
ต้นไม้ขวาอีก
Attack the mark.
เพราะว่าถ้า mark นี้ มันจะไม่ค่อยบังนะ
Attack the mark.
บังเหมือนกันไหมวะ มันจะบังเหมือนกันนะ บังเหมือนกันไหมวะ
ไปเล่นซ้ายดีกว่างั้นนะ
น่าจะบังเหมือนกัน เอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เล่นซ้ายดีกว่า
เดี๋ยวเรารอเขาได้นะ เขาต้องวิ่งนะ เขียนน็อกหนึ่งนะ ซ้ำได้ซ้ำเลยนะ เพื่อนเขาอยู่ไหนนะ
Attack the mark.
มันจะเห็นรถตรงนั้นนะ หรือว่าจะตายน็อกโซนเมื่อกี้หรือเปล่า เอ้ย
เฮ้ย
ไหนวะ มันไม่ใช่ตัวที่ผมยิงนะครับ อ๋อ นั่นไง ผมเจอละ โห วิ่งตัวโล่งมาเลย
ไหนอะ
Attack the mark.
ข้างหลังตายยังพี่
เหลือโซนหน้าอีกคนนะครับ
เมื่อกี้มันยิงอะ
นั่นไง ไม่ปั๊มยาแล้ว <laughs> จบละ โอเค
เอาหมด
จีจี นะทุกคน
ยังไม่ทำเลยเลย
โอเคนะครับทุกคน ยังไงถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ เซโอ้โห ผู้หญิงแบกน้ำตานี้เขินเลย <laughs> โอเคนะทุกคน ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ say goodbye นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน